ทุกคน วันนี้มีคลาสไฮไง วันก่อนมีพวกเรา ถามเชฟมาให้แนะนำเรื่องของการลับมีด แต่วันนี้เชฟจะมาสอนพวกเรา วิธีการลับมีดอย่างง่าย พร้อมเลยไหมพร้อมเลยไป เมื่อเราได้หินมา ตัวหินนะครับ มันจะมีซองหน้าเราเลือกใช้หน้าที่เรียบนะครับ ตัวนี้คือหน้าเรียบ เอาน้ำจะล่มเขานะครับ จะล่มเพื่อ ไม่ให้หินมันฟืดเวลาเราลับ มันจะ ไม่เกิดอันตรายกับนิ้วของเรา เมื่อหินจุ่มไปกับน้ำแล้วเราสามารถลับได้เลยนะครับ วิธีการลับมีดด้วยหินใช้ มือข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ นิ้วซ้ำนิ้วกดตรงนี้ให้จับมีดแบบนี้นะครับ จับมีดให้มัน นิ้วซ้ำนิ้วเราก็กดแบบนี้ผลักไปข้างหน้า ดึงกลับ ผลักไปข้างหน้า ดึงกลับ ผลักไปข้างหน้า ดึงกลับพอหินมันรู้สึกฟืดๆยอดน้ำ สลับด้านนะครับ ตัวนี้ต้องระวังคมมันเข้าห้าเรานะครับ เวลาคมมันเข้าห้าเราเราต้อง เอียงองศามือให้สูงกว่าเขานะครับ ทุกทุกคนให้ทำแบบนี้นะครับ ผลักไปข้างหน้าดึงกลับผลักไปข้างหน้าดึงกลับผลักไปข้างหน้าดึงกลับ เมื่อเราหลับด้วยหินเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเช็คมีดของเราว่า คมหรือยังนะครับ โดยการใช้ หัวแม่มือนะครับ ให้ใช้หัวแม่มือนะครับอย่าใช้นิ้วเอิร์ดเพราะว่าตัวหัวแม่มือนั่งของหัวแม่มือนะมันจะหน้ากว่านิ้วอื่นๆนะครับ ให้ทุกคนปัด คมมีดเบาๆแบบนี้นะครับ เราจะรู้สึกถึงความคมของมีดได้ เมื่อเราฟ้นมีดด้วยหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่พ่อจะมีความชำนาญแนะนำให้มาเล่าด้วยเหล็กลับมีดซ้ำอีกรอบนึงนะครับเพื่อเพิ่มความคมของเขานะครับเดี๋ยววิธีการลับมีดเชฟจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวเหล็กลับมีดก็จะมีที่ร่องมาแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่าพวกเราเวลาลับด้วยหินลับมีดต้องมีความชำนาญและก็ต้องระวังนะครับ จับมีดแบบนี้จับเหล็กแบบนี้นะครับ ตั้งมีด แล้วก็บิดข้อมือ ตั้งมีดบิดข้อมือ สลับหน้าหลังตั้งบิดบิดข้อมือตั้งมีดบิดข้อมือ เมื่อเราทำไปนานๆนะครับ มันจะเกิดความเคยชิน สิ่งนั้นก็ตามที่เราทำอยู่บ่อยๆ มันจะเกิดความเคยชินจนเราถนัดในที่สุดนะครับ แบบนี้นะ ในกรณีที่พวกเราคนทำครัวนะครับใช้มีดบ่อยๆ หนึ่งถึงสองอาทิตย์เราพ้นด้วยหินหนึ่งรอบนะครับ ส่วนการเล่าโดยเล็ก เราสามารถเล่าได้ทุกวันเลยสำหรับหินลับมีดที่ใช้ในครัวเชฟเลือกใช้หินตราหาเสือนะครับ คุณสมบัติของหินตราหาเสือที่เชฟเลือกใช้เพราะว่า หินเขาจะไม่เป็นโคลนเวลาเราลับ ตัวหินก็จะไม่อ่อนก็จะไม่ยุบเร็วนะครับ ที่สำคัญเขามีใบรับประกันทุกคนได้ไหมครับ อยากจะใช้หินลับมีดเดียวเดียวกับเชฟเดี๋ยวเชฟปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่าง ลองไปเลือกกันดู ราคาเขาไม่แพงเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากแล้วพบกันในคลิปหน้าไปแล้วครับ